งานวันแรกของมิเกล นี่นะคะ ปูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ เราว่ายขึ้นไปได้เลยนะคะ ค่ะค่ะ ระวังนะคะ อ๋อค่ะ พี่หนูคืนแว่นดำน้ำดิฉันก็คืนด้วยค่ะ ค่อยๆขึ้นนะคะ ระวังโขดหินนะคะ ค่ะ ขึ้นเรือได้เลยค่ะ ชึบ โอเค ไปเลย ขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้า อุ๊ย เก็บปูใส่นะคะ ปูมันตัวใหญ่มันเลยใส่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ ไปเลยค่ะพี่ อ๋อครับครับ ถึงแล้วค่ะ คุณลูกค้าระวังนะคะ เอาค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะสามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เป็นค่าพาขึ้นเรือแล้วก็ไปเก็บปูนะคะ คุณลูกค้าสามารถเอาปูไปทำอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันให้ทิปคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะเฮีย
สำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย